นี่ตัวนี้มันมาก
ตัวนี้ไรไปไหนพอนี่
ตัวนี้อยาก49
49เนาะ
ครับ
ท้องแล้วบ่
ท้อง3 เดือน
ท้อง3 เดือนโอ้ ผสมยังพอ
สมโต
สมโค้งบ่
ไอ้ส้มชวนไอ้ส้ม
โต
พอส้มพอ
พอมัน พอพันซื้อหยังพอ
บักหัวรุนแล้ว
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิลบ่ อ๋อสมแอปเปิลมาตัวนี้เด้อ 0 9 8 9 8
779
779
09
09
779แล้ว
ไม่ช่วยไม่พอ0ก็
098
098
อาจังเสีย6,000ไป6,000ไปเอา ไป ว่ามาน้ำกัน
เอาง่วงงามอยู่ครับ3 เดือน ท้อง3 เดือนแล้ว
เนี่ยง่ายบ่ดอกหามันเสมอง่วงเสมอหนอก็ตรงที่ซ้ำตรงกับขาหน้าเขาคือสี่หัว
ราคาคุยกันได้
เท่าไรพี่
ไป
59,000บ่ หาเท่าไรก็
ครับ
ฮะ ฮะ
59,000ครับ
59,000สมเหมือนเนาะ
สมแล้ว
โอ้ แม่ได้59,000
นี่แม่
แม่นี่เนาะ59,000เด้อผสมจะหลอดหรือสมโคมพอ สมหลอด
ตัวนี้ผสมหลอด
พอมันผู้ใด
พอมันบัก
บักยัง
ไอ้เนี่ย ปีศาจ
ปีศาจแดงบ่ อ๋อปีศาจแดงรัตนาเนาะ โอ้3 เดือนแล้วพอแม่นบ่ จักเดือนละผสม จักเดือนละ
ได้3 เดือน
3 เดือนบ่ เอาเบอร์พอเบอร์ดังมาบอกโทรศัพท์มา
089
089
381
381
3575
3575โอเคครับ แม่นี่ 43,000บ่ สม3 เดือนแล้วเนาะสมปีศาจแดงกันบ่
อ๋อตัวนี้มา
ฮะ
K68
K68 บ่ โอ้งวดนี้ตกใจมันตัวใหญ่แห้งตัวนี้ โทรมาเด้อครับเด้อตามเบอร์ข้างล่างที่ให้ไว้ข้างล่างเนี่ย รับประกันเนาะ ครับ ติดต่อเบอร์โทรข้างล่างนะครับเด้อ โคมนี่85,000นะครับเด้อโคมนี่85,000ที่เจ้าของเพิ่นอยู่นี่ครับนี่ เบอร์ใดพอเบอร์ใดเบอร์ใด
082
082
127
127
9411
9411 85,000นะพอเนาะ
ท้องแล้วล่ะ
ทองจักเดือนละพ่อ
4 เดือน
ผสมหยังมากครับ
คนโคมตัว
คมโตบ่อ๋อคมโตเนาะ คมโตเด้อครับเด้อบัดนี้4 เดือนละ โอ้เชื่องดีเนาะ
ครับโอ้นิสัยดี
โอ้บามันนี่งามแห้งเป็นหูยาวเลยเนาะ ครับนิสัยดีนำเพิ่นว่าซั่น เบิ่งเล็บขาเพิ่นครับเด้อแข้งขาเพิ่น เล็บตีนเล็บขาเพิ่น ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาข้างล่างนะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ข้างล่าง ขายเท่าไหร่
65,000
65,000บ่คู่บ่ขายคู่บ่
แม่น
คู่นี้65,000เด้อครับเด้อ โอ้เอา คู่นี้65,000เบิ่งแข้งขาเพิ่นครับ ขายคู่เนาะแยกได้เนาะ เบอร์โทรเบอร์ไหนบอกกันเบิ่ง
บ่สู้ที่
ครับ ฮะ
บ่สู้ เฮ็ดบ่เป็น
ฮะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนเอาบอกกันเบิ่ง
เฮ็ดบ่เป็นที่ล่ะ
แม่นี่37,000เด้อ งวดนี้แม่นี่37,000ว่าจักปีเลยพี่จักปีละ
กำลัง2 ปี 3 ปีครับ
2 ปีวะ อ๋อ 2-3 ปีสองสมผสมตัวไหน
ท้องสมแล้ว พริกแดง
ฮะ
พริกแดง
พริกแดงเนาะพริกแดงเนาะ รับประกันทองเนาะ
ครับ
เออเอาเบอร์โทรศัพท์มา
098
0 098
116
116
1553
1553พริกแดงสมมาแล้วเนาะ
ครับ
ขายให้ได้เด้อปีนี้ <laughs> ปีหน้า คนมันกลับบ้านกันเหมือนน่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายพี่
ที่ไหนบ่รับปีนี้ ไปปีหน้า
เอ้ยอีกปีหน้า
ตลอดพอตาย กันตลาดบ่ 18
บ่มีการซื้อขายเสร็จกับผ่านกลับบ้านครับเดี๋ยวนี้รถเขาก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรองอีกทีนึงนะครับเด้อฉีดน้ำยาแต่มื้อนี้บ่มีน้ำยาฉีดให้ครับ โอ้ขึ้นรถเลยเว้ย ว่าอะไรพอ
ตัวนี้47
47,000เนาะ ผสมหยังนี่
สมอันพ่อพันธุ์เด้อ
เออพันหนัง
โอ้มโต
คมโตบ่
แม่น
47,000เนาะจักเดือนแล้วนี่
47,000ได้เขา2 เดือนกว่าอยู่ดอก
2 เดือนกว่าเนาะโอ้มันแฉะเนาะมันถอยก่อนนะ
แต่ก็
มันแฉะอยู่ผมยานนะ
บ่แค่ดอกมันง่วงบ่เคยขึ้นบ่เคยขึ้นรถ
โอ้ยขึ้นมาเนาะอ๋อเบอร์โทรบ่เบอร์โทรพอบ่ได้
081
081
065
065
0477
0477โอ้ยถอยกันครับ หัวหลายตัวนี้ได้อมัน เหยียบตีนนะ4
8268
8268
578
578งวดอยู่บันเสือกเนาะ
แม่น
บันเสือกราศีนะครับเด้อตัวนี้ เพื่อนเรากลับเลยเด้อโทรเข้ามาตามเบอร์ข้างล่างนี่นะ เอ๊ะมันลูกอีหยังเนี่ยพ่อนี่ ลูกบักใดนี่
ลูกบางนี่ยังก่อน
ลูกบักใด พริกแดง เอารถทั่วราคาเบิ่ง ราคาเท่าไหร่
23,700
เอา23,700โทรมาเลยครับเด้อเบอร์ข้างล่างนะ วัวมีแต่แม่งามๆเลยครับเด้อมาหาซื้อเอาครับอยู่ตลาดสี่แยกส้มป่อย เปิดทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ครับ วันนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับนัดวันที่31อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตาม ช่องโชคดี YouTube Thailand ให้นำนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งพร้อมครับ ไปได้พี่ตัวนี้
ห้อง35ครับ
35เนาะคู่นี้เนาะ ผสมแล้วบ่นี่
เขาว่าสมแล้ว2 เดือนเขาว่า
ฮะ 2 เดือนเนาะ อ๋อ
ผลมัน
ผลเป็นยังนะ
เปลี่ยนเหรอผลมัน ต้องล่วงมาแต่ว่ามันสิติดอยู่แหล้ว
<laughs> ติดอยู่เนาะ35ตัวนี้เนาะ
ราคาห้อง
ค่าห้องซื้อดอกเดี๋ยวติดต่อนะคนอีกคนหนึ่งเอาเบอร์มาหน่อยพี่
082
082
928
928
5344
5344
ครับผม
โทรมาข้างล่างนะครับเด้อครับ ห้องราคาห้อง35นะครับเด้อห้องติดต่อเราเองนะ
ก็
รถ เมื่อไหร่กลับบ้านอ่ะเนาะ ไปนอนที่หนาบ้าน <laughs>
พี่นาจะข้อกันบัน
ว่าที่นี่พอกัน
ปีนี้เห็นกันจำดีละพี่นาจะข้อกัน
วันที่8กันทะลักเด้อแยกกันสั่งครับว่าซั่น บรรดาประกาศงัวก็ทยอยกลับบ้านกันแล้วเด้อครับเด้อประมาณ9 โมงกว่าละ ตัวนี้เป็นกระสือขายกันเรียบร้อยแล้ว นะครับ บรรยากาศการซื้อขายอยู่ที่แยกส้มป่อย ครับ หาอยู่หากินตามภาษาอีสานจังซี่แหละครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโชคดี YouTube Thailand ผมด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจ
ทุกไปกันต่อมือ
เรียบร้อยหน่อยเนาะขายได้เนาะ
ขายได้เดียวครับผม
โอเคเมื่อกี้ทายอยู่เมื่อกี้
โอ้ครับครับครับขายเรียบร้อยครับ
เราไทยลูกก้อน
นี่แหละครับดีมัน ไปมาไปคำไปสู้เด้อ
จ้า ไปคำไปสู้
ไปคำไปสู้ ขายอะไรบัดนี้เพิ่นซื้ออะไรบัดนี้แม่เมื่อกี้ คู่นี้
30,000
30,000 บาท
800
ครับ บนด้านในห้อยหาอยู่หากินนะครับ 30,800ก็โอเคเนาะ บ่แพง โอ้นี่ของ ตอนมื้อนี้ เวลาออกมาก็ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อด้วยครับ ป้องกันโรคระบาด โค โตต้องฉีดยา อ๋อเดี๋ยวผมลดง่วงอยู่พุ่น วันนี้400เนาะ
เออ
มัดเท่าไหร่ครับแบ่งขายเนี่ย
18
18 บาทเนาะ
18 มัด
18 มัดบ่
เออ
เออ400เพิ่นขาย400เอาไว้เลี้ยงงัวเนาะ
จ้ะ
ครับครับ